ก็จะพาทุกท่านมากราบนะคะ มากราบพระนะคะ คลิปนี้ได้มาตั้งแต่วันพระแล้วนะคะ แล้วก็ เปิดหลายรอบมากดูหลายรอบมากเลยค่ะนะคะ ดูเราก็มีความสุขเพราะว่า เคยบอกกับที่วัดไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าใครมากราบสักการะพระนะคะ ถ่ายคลิปส่งมาให้บ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปวัดเนื่องจากว่า วัดอยู่ไกลจากบ้านเจมากนะคะ แล้วก็ ตัวเจเองก็มีภาระนะ มีภาระไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้นะคะ ก็จะเน้นการใส่บาตรหน้าโรงงานนะคะจะเป็นส่วนมากนะคะ ตอนนี้คุณสุภาพใจหานผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรอำเภอสะโบดนะคะ กำลังกราบสักการะ พระพุทธปฏิมาทั้งสองพระองค์นะคะ กราบด้วยใจน้อมนะน้อมระลึกคุณของพระพุทธเจ้านะคะ ไม่ได้กราบแบบว่าเป็นอิฐหรือว่าเป็นทรายตามคลิปที่เขาแอนตี้กันนะว่ากราบพระทำไมนะกราบอิฐกราบปูนอันนี้ถือว่า ก็นะฟังแล้วก็ไม่สบายใจนะเพราะว่าผู้ที่มากราบกราบด้วยจิตใจที่น้อมเข้าสู่องค์พระรัตนตรัยนะครับก็คือไม่ได้คิดว่าสิ่งที่กราบนั้นเป็นหินหรือเป็นปูนแต่ว่านั่นคือพระพุทธเจ้าแล้วก็ระลึกถึงคำสอนของพระองค์ท่านนะคะถึงได้น้อมกราบได้อย่างสนิทใจนะคะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะคะของญาติโยมที่เข้ามากราบสักการะค่ะสาธุสาธุค่ะ